เพื่อให้ทุกท่านเกิดความเชื่อมั่นในธุรกิจนะครับ ผมในฐานะที่เป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท Top Up Tourist นะครับหรือว่า ซี อี โอ นะฮะตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมานะครับผม นะฮะให้ความสำคัญกับธุรกิจ Top Up Tourist นะครับเทียบเท่ากับชีวิตของผมเลยนะครับ ธุรกิจ Top Up Tourist เป็นเหมือนกับลมหายใจของผม ซึ่งผมหายใจเข้าหายใจออกตลอดเวลาเป็นธุรกิจ Top Up Tourist ผมไม่ใช่ Top Up Tourist ไม่ใช่ธุรกิจเผื่อเลือก ไม่ใช่ธุรกิจที่ผมทำขึ้นมาเพื่อสนุกสนุกหรือทำขึ้นมาสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นช่องทางรายได้อีกช่องทางหนึ่งของผมไม่ใช่นะครับ Top Up Tourist คือเส้นเลือดหลักของผมเลยนะครับและเป็นเส้นเลือดเส้นเดียวด้วยเพราะนั้นครับวันนี้ครับถ้าท่านอยากจะตัดสินใจทำธุรกิจนะครับกับใครกับบริษัทไหนนะครับท่านนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับผมในฐานะที่เป็นผู้บริหารนะครับเป็นประธานบริษัท Top Up Tourist นะครับ ผมจะต้องทำให้ Top Up Tourist เติบโตยิ่งใหญ่ไปทั่วโลกนะครับและแน่นอนการเติบโตยิ่งใหญ่ไปอย่างทั่วโลกนั้นนะครับนั่นก็หมายว่าจะต้องทำให้สมาชิกทุกคนของ Top Up Tourist ประสบความสำเร็จนะครับและก็สำเร็จอย่างยั่งยืนด้วยนะครับผมไม่มีธุรกิจอื่นๆหรือทำธุรกิจอื่นเลยนะเพราะผมเชื่อมั่นว่าธุรกิจ Top Up Tourist คือธุรกิจที่ดีที่สุดเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในโลกปัจจุบันและก็ในโลกแห่งอนาคต ผมในฐานะที่เป็น ซี อี โอ นะครับหน้าที่ผมคือทำให้ Top Up Tourist นะครับพัฒนาก้าวหน้าก้าวไกลนะครับไปยังทั่วโลกนะครับด้วยความตั้งใจจากประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีในธุรกิจเครือข่ายของผมผมจะต้องทำให้สมาชิกทุกคนนั้นประสบความสำเร็จนะครับเพราะที่นี่คือ ลมหายใจที่นี่คือทางรอดของทุกคนนะครับไม่ใช่ทางเลือกเป็นทางรอดของพวกเราทุกคน ดังนั้นขอให้ทุกคนมั่นใจได้สำหรับ Top Up Tourist ครับเราจะประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกัน นะครับ